ข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเข้าใจถึง business ที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สามารถช่วยเหลือให้เราเข้าใจถึงว่าลูกค้าหรือว่าสภาพการรอบๆของสังคมเนี่ยมันเป็นยังไง และการเก็บพวก Data อันนี้ไว้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถสร้างความตัดสินใจได้อย่างชัดเจนแล้วก็เร็วขึ้น Data เนี่ยมันก็มีหลายอย่าง Data ที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ยถ้าเราไม่มาใช้มันก็จะทำให้มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย การที่จะใช้ Data ในองค์กรได้เนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้ซึ่งคนข้างนอกองค์กรไม่สามารถจะรู้ความรู้พวกนั้นได้ อย่างการเข้าใจถึงลูกค้า การเข้าใจถึง business ที่เป็น key สำคัญ การที่นำ Data ที่มีอยู่ในองค์กรมาใช้เนี่ยจะช่วยเหลือให้เราสามารถสร้างงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่จะ drive growth ของบริษัทได้ด้วย การดำเนินงานของ AWS เนี่ยนะครับ เราก็จะพยายามช่วยเหลือให้ลูกค้าของ AWS เนี่ยได้ใช้อุปกรณ์ ที่ถูกต้องกับโจทย์ที่เราอยากจะแก้ไข ใน AWS เนี่ยมันก็จะมี service หลายอย่าง ซึ่งสามารถที่จะช่วยเหลือในการที่จะวิจัยข้อมูล Data ที่เรามีอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะแก้ปัญหาแบบไหน AWS เนี่ยจะมอง ทางด้านการจะหา Variety ของอุปกรณ์เพื่อให้ลูกค้าจะได้ใช้ Data ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ลด cost นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อสำคัญของการดำเนินงานของ AWS ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Data เรื่อง Security เรื่อง AI ทุกอย่างทาง AWS จะใช้รูปแบบเดียวกัน เราจะมองถึงจุดแรกก็คือเรื่องของปัญหาที่ลูกค้ามีก่อน แล้วก็พยายามจะหาอุปกรณ์หา service ที่มาประกอบกันได้ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้โดยตรงนะครับ ปีนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นหัวข้อใหญ่มากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ generative AI เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องว่าการใช้ Data การสร้าง AI แล้วการที่เรามี generative AI แล้วเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพขององค์กรเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจกันว่า AWS เนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองผลิตหรือว่าลองสร้าง AI แล้วก็เอาไปใช้ในองค์กรได้อย่างสะดวกมีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาถูก ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเจอกันที่งาน NECTEC Ace ปีนี้วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ